สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียง JVC กันนะครับ เป็นตัวเครื่อง JVC รุ่น MX-J เจ็ดเจ็ดเจ็ด วี นะครับ เป็นตัวท็อปของซีรีส์ซีรีส์นี้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมด aux นะครับ FM รับได้ชัดเจนติดสเตอริโอครับ ล็อกเครื่องอัตโนมัติได้ aux ข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ มีสวิตช์แยกนะครับ แล้วก็ cd และเทปของเครื่องใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ สภาพโดยรวมยังสวยนะครับ panel ใช้ได้ปกตินะครับ ภายในผมซ่อมบำรุงให้อย่างดีนะครับ ปุ่มกดก็เปลี่ยนปุ่มให้ใหม่หมดนะครับ ใช้งานได้ฟินๆเลยนะครับ เสียงเบสนี่จัดจ้านนะ ปรับระดับเบสได้ทั้งสองระดับเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้จบจากภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test เสียงนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ที่ไม่รัก คนไหนที่ไม่เคยจะเข้าใจ ไม่เหมือนที่ฝันใฝ่ไม่เหมือนที่คิดอยู่ รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจ ถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บอย่างนี้มันเป็นยังไง ฉันอยากให้รู้ ว่าฉันก็เคยเป็นอย่างเธอ วันไหนที่เธอแพ้ วันไหนที่ไม่มีคำชื่นชม
สวัสดีครับ วันนี้มาชมเครื่องเสียง JVC กันบ้างนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรงอีกตัวเลยนะครับ เบสจัดจ้านนะครับ เบสดีพอๆกับเครื่องไบแอมเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ไบแอมนะ เสียงดีครับ ผมบอกเลยนะครับ JVC รุ่นนี้เป็นเป็นตัวท็อปของซีรีส์รุ่นนี้เลยนะครับ MX-J เจ็ดเจ็ดเจ็ด วี นะครับ จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ ที่เป็นตัวท็อปซีรีส์นี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสีทองนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีทองอีกรุ่นนี้ตัวเครื่องสีน้ำสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมด aux นะครับ แล้วก็ aux ใช้งานต่อได้ปกตินะครับ จะมีสวิตช์สลับโหมดอยู่ข้างหลังนะครับ หลังเครื่อง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ FM รับได้ชัดเจนติดสเตอริโอเลยนะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ cd กับเทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้มี panel นะครับ panel ตัวนี้จะหมุนได้นะครับ เวลาเปิดเครื่องก็จะหมุนออกมา จะมีฟังก์ชันปรับเสียงอะไรอยู่ใน panel นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ สภาพเครื่องยังสวยนะครับ ตัวนี้ ฝาครอบเครื่องนี่ผมเก็บสีให้ใหม่นะครับ แต่เป็นสีเดิมนะ ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสีเดิมมันถลอกนะครับ ก็เลยพ่นสีให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ สีเดิมครับ สีเดิมก็เป็นสีเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกข้างนะครับ ริ้วรอยการใช้งานพอมีบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตำหนิฝามันจะบุบหน่อยนะครับ ภายในซ่อมบำรุงให้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไมโครสวิตช์ปุ่มกดหน้าเครื่อง ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะ ใช้งานได้ ยาวๆครับ ไม่มีรวนแน่นอน มาดูด้านหลังกันครับ ตรงนี้เป็น FM นะครับ ต้องมาเสียบสัญญาณที่ช่องล่างตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า โอห์มนะครับ นี่นะครับ FM นะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นของพวก เอ เอ็ม นะครับ FM ไม่ต้องต่อสายกาวนะครับ ต่อเส้นเดียวอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อเสาให้ยาวๆหน่อยนะครับ aux in อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ซ้ายขวานะครับ เขาจะมีบอกนะครับ แต่เขาไม่มีสีให้นะเราจะมีขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ ตามสไตล์ JVC นะครับ อันนี้เป็น line out นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ที่บอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แยกบลูทูธนะครับ นี่นะครับบลูทูธจะอยู่ในโหมด aux นะครับ ถ้าจะใช้บลูทูธต้องกดสวิตช์ on นะครับ ขึ้นมาเป็น on นะครับ ถ้าเป็น on ปุ๊บ aux ตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้ aux ตัวนี้นะครับ เราต้องมาสับสวิตช์บลูทูธลงให้เป็น off นะครับ ปิด ปิดบลูทูธนะครับ ถึงจะมาต่อลายตัวนี้ได้นะครับ อันนี้เสียบลำโพงคู่หน้านะครับ อันนี้เสียบลำโพง center surround นะครับ ตัวนี้เป็น ห้าจุดหนึ่ง เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ อันนี้จะเป็น center นะครับ ช่องนี้ อันนี้เป็น surround ซ้าย อ่านี้ช่อง center ครับ ตัวนี้ช่อง center นะ ตัวนี้จะเป็น surround ซ้าย ตัวนี้เป็น surround ขวานะครับ ลำโพงต้องใช้ลำโพงแบบที่เป็นแจ็คเสียบนะครับ ถึงจะใช้กับสามช่องนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นช่อง sub out นะครับ ใช้งานได้นะครับ ช่อง sub out ตัวนี้เป็น select volt นะครับ ไม่ควรไปปรับแต่งนะครับ เพราะมันปรับไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่แล้วนะครับ ไฟบ้านเรานะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าเราจะใช้บลูทูธเราต้องสลับ สลับสวิตช์ให้เป็น on นะครับ ถึงจะใช้งานบลูทูธในโหมด aux ได้นะครับ ถ้าเปิดบลูทูธอยู่ aux ตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้ aux นี่นะครับ ถ้าจะใช้ aux ตัวนี้แบบเสียบสายนะ ใช้ aux แบบเสียบสายนะ ต้องสลับ สวิตช์ให้เป็น off นะครับ ปิดบลูทูธก่อนนะครับ ถึงจะใช้ อาร์ ซี เอ ตัวนี้ได้นะครับ ย้ำนะครับ บลูทูธกับ aux อยู่ในโหมดเดียวกันนะครับ แต่มีสวิตช์แยกนะครับ ถ้าจะใช้ aux ต้องปิดบลูทูธก่อนนะครับ ถ้าเปิดบลูทูธปุ๊บ aux จะใช้งานไม่ได้นะครับ มาดูรอบๆนี่ฝาบนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันต่อครับ มาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบไฟนะครับ ไฟ demo ขึ้นนะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะครับ เวลาเปิด power ตรงนี้นะครับ panel ก็จะหมุน ขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมกด power นะ นี่ครับ panel จะหมุนเลยนะครับ ปรับเสียงปรับอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ปรับเบสนะครับ เพิ่มได้อีกสองระดับนะครับ อันนี้คือปิดเบสนะครับ จะเป็นแบบธรรมดานะครับ เพิ่มเบสระดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้กดอีกทีจะเพิ่มเบสระดับที่สองนะครับ นี่นะครับ ปรับเบสได้สองระดับนะ อี คิว สำเร็จรูปจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ Sound Mode นี่นะครับ กดไปก็จะมีพวก ล็อกป๊อปแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ถ้าปรับ อี คิว เอง อันนี้สำคัญนะ จะสอนให้นะครับ วิธีปรับ อี คิว เอง รุ่นนี้จะปรับ อี คิว ได้สาม band นะครับ โดยการปรับปุ่มเซตตัวนี้ค้างไว้นะครับ ค้างไว้ประมาณสักสามวินาทีก็จะขึ้นกระพริบแบบนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปรับเบสขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวเลื่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เสียงกลาง นี่นะครับ เลื่อนนะครับ อันนี้จะปรับเพิ่มลดนี่นะครับ อันนี้นะครับ หลังจากปรับเสร็จแล้วก็มากดเซตอีกทีนะครับ มันจะขึ้นคำว่าให้เรา memory ไว้นะครับ แล้วกดอีกทีนะครับ นี่คือการปรับ อี คิว เองนะครับ ปรับได้สาม band นะครับ เดี๋ยวมา test FM กันก่อนนะครับ นี่ FM ครับ ชัดติดสเตอริโอนะครับ นี่ไฟสเตอริโอขึ้นนะครับ สามารถล็อกขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ กดค้างไว้ประมาณสักวินาทีหนึ่งนะครับ แล้วมันจะหมุนขึ้นไปอัตโนมัตินะ
อาจารย์ มันไม่เจ็บหรอกแต่มันทรมาน
นะครับ
อิสระด้วย Wireless Charger
ล็อกขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ
มีทุกอย่างนะร้านเราจะ
และในพื้นที่รามคำแหงคุณผู้ฟังคะตำรวจจราจรสนหัวหมาก
นี่นะครับอันนี้ปุ่มปรับ panel นะครับ ถ้าปิด panel นะครับ
ลงพื้นที่อำนวยการจราจรกันอยู่นะคะ
นี่นะครับจะหมุนปิดนะครับ
ฝนตก
อันนี้จะเปิดนะครับ
น้ำท่วมผิวการจราจรถนนรามคำแหงค่ะ
เดี๋ยวมา test บลูทูธกันนะครับ ต้องเข้าไปที่โหมด aux นะครับ
ใน
จากนั้นให้เปิดสวิตช์ on นะครับ ข้างหลังนะครับ สวิตช์ที่ผมบอกนะครับ
Bluetooth mode.
จะเข้าเป็นโหมดบลูทูธไปแล้วนะครับ แล้วก็มา นี่นะครับ ชื่อบลูทูธเขาจะชื่อว่า เอช ดับเบิลยู บี ที นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมเคยเชื่อมต่อแล้ว มันจะเชื่อมอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังในแอปจุกดูก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ volume หมุนได้ยันห้าสิบเลยนะครับ แรงมากผมบอกเลยนะครับ volume หมุนได้ยันห้าสิบเลยนะ นี่ volume ครับ หมุนตามมือนะครับ
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคนของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถืกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคน ของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถืกใจเขาก็ เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด
เสียงดีนะ เจ วี ซี ตัวนี้ผมบอกเลยครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเราไปปิดสวิตช์ข้างหลังก็จะปิดบลูทูธนะครับ ตัวนี้ ปิดสวิตช์ on ปิดสวิตช์ off นะครับ panel ก็จะหมุนปิดไปด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เสียงดีนะครับ คนชอบ เจ วี ซี ไม่ควรพลาดเลย เบสนี่ไม่แพ้โซนี่เลยนะครับ เผลอๆดีด้วยซ้ำไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ